พูดถึงความงามคุณโยม ทั้งหลายทั้งปวงถ้ามันงามใจแล้วเนี่ย พอแล้ว อย่างอื่นหูตา มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันถ้า ใจมันงามแล้ว มันก็เพียงพอแล้วคุณโยม อย่าไปฝืนธรรมชาติ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ อย่าไปบีบจิตตัวเอง อย่าไปฝืนจิตฝืนใจตัวเอง ปล่อยไปให้มันอยู่ในสภาวะที่มันพอดี นั่นแหละมันเป็นธรรมชาติ อยู่ง่าย อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปวิตกเป็นทุกข์ เพราะการกำหนดคาดหวังต่างๆให้ใจตัวเองนั้น มันคือทุกข์เอง ทุกอกทุกใจกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ให้อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ที่มีอยู่ แล้วก็พอใจกับมัน มันไปเองโดยธรรมชาติ สมดุลของตัวมันเอง แต่ใจเราน่ะเองนั่นไงกำหนดอนาคต มันก็เป็นปัญหาที่ใจนี่แหละ ฉะนั้นปล่อยมันไปตามสภาวะ พอใจอยู่ภายใต้ธรรมชาติ อยู่ได้ และก็อยู่โดยไม่มีปัญหาตัวเอง และเกิดปัญหากับคนอื่นคุณโยม อย่าไปฝืน ให้มันพอดีพอดี เจริญพร